ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านพลวง ตั้งอยู่ในหมู่บ้านพลวง ตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากตัวอำเภอปราสาทไปทางทิศใต้ ตามถนนทางหลวงสายสุรินทร์ช่องจอม ระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร จะมีทางแยกเข้าด้านซ้าย เดินทางอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร เข้าสู่เขตหมู่บ้านและตัวปราสาท บ้านพลวงเป็นชุมชนโบราณที่ไม่มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ มีปราสาทบ้านพลวงเป็นศูนย์กลางของชุมชน ทางด้านตะวันออกห่างไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เป็นที่ตั้งของบารายหรืออ่างเก็บน้ำโบราณขนาดใหญ่ แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งสร้างขึ้นตามคติการวางผังเมืองของชุมชน และเป็นแหล่งเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนในชุมชนบ้านพลวงในอดีต ปราสาทบ้านพลวง สร้างขึ้นเนื่องในลัทธิความเชื่อศาสนาฮินดู เป็นศาสนสถานหรือเทวสถานที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชน แผนผังหลักของปราสาทบ้านพลวง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตัวปราสาทประธานก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สี่คูณสี่ เมตร ตั้งอยู่บนส่วนฐานที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด แปดคูณยี่สิบสาม เมตร กึ่งกลางฐานทางด้านหน้า มีบันไดทางขึ้นลงหนึ่งช่อง พื้นที่ด้านนอกปราสาทล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู โดยเว้นพื้นที่ทางเข้าทางด้านทิศตะวันออก สภาพรวมของปราสาทบ้านพลวง ตัวปราสาทประธานอยู่ในสภาพที่ชำรุด ส่วนยอดหักพังหายไป เหลือเพียงส่วนฐานและส่วนเรือนธาตุ ภายในมีลักษณะเป็นห้องโล่งรูปสี่เหลี่ยม เดิมเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพที่สำคัญของปราสาทบ้านพลวง ปราสาทมีประตูทางเข้าทางด้านเดียวคือทางด้านทิศตะวันออก ส่วนอีกสามด้านก่อสร้างวางเรียงหินทรายเป็นกรอบประตูหลอก ผนังปราสาททางด้านทิศตะวันออก มีประตูทางเข้าออกหนึ่งช่อง ทับหลังเหนือกรอบประตู สลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเศียรเดียว อยู่ภายในซุ้มเหนือหน้าการซึ่งแลบลิ้นออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าการมีแขนสองแขนกำลังยึดท่อนพวงมาลัย ที่ลอยออกมาจากสองข้างของส่วนปาก ส่วนบนของทับหลังสลักเป็นรูปฤาษีหกตน นั่งพนมมือ สลับกับลายพวงอุบะที่ตั้งตรงขึ้น หน้าบันเหนือทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังยกภูเขาโควันธนะ เล่าเรื่องกฤษณาวตารตอนพระกฤษณะยกเขาโควันธนะ พระกฤษณะเป็นอวตารที่แปดของพระนารายณ์ ซึ่งรู้จักกันทั่วไปว่ากฤษณาวตาร และเป็นบุคคลสำคัญของเรื่องมหาภารตะ ภาพสลักในตอนนี้เป็นเหตุการณ์ตอนวัยรุ่น ซึ่งพระกฤษณะพยายามโน้มน้าวให้คนเลี้ยงโคเลิกบวงสรวงบูชาพระอินทร์และให้ไปบูชาภูเขาโควันธนะแทน ทำให้พระอินทร์โกรธและบันดาลให้เกิดพายุฝนตกหนักตลอดทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อเป็นการลงโทษ แต่พระกฤษณะใช้นิ้วยกภูเขาโควันธนะขึ้น เพื่อกำบังฝูงคนเลี้ยงโคเอาไว้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน กระทั่งท้ายที่สุดพระอินทร์ยอมพ่ายแพ้ กลุ่มคนเลี้ยงโคก็หันมานับถือเขาโควันธนะแทนพระอินทร์ในเวลาต่อมา กรอบของหน้าบันสลักเป็นลายก้านต่อดอกเรียงจากส่วนบนลงมาที่ส่วนล่าง ที่ปลายกรอบหน้าบันมีนาคห้าเศียรซึ่งเศียรกลางกำลังคายพวงอุบะอยู่ นอกกรอบหน้าบันมีรูปสัตว์ตัวเล็กสลักเพิ่มเติมเช่นรูปม้าลิงและกระรอกเป็นต้น สองข้างของประตูทางด้านทิศตะวันออกสลักรูปทวารบาลยืนถือกระบอง เหนือทวารบาลทางด้านซ้ายมือของประตูทางเข้า มีลายดอกไม้สี่กลีบขนาดใหญ่สลักซ้อนกันขึ้นไปตามแนวผนัง ผังปราสาททางด้านทิศใต้ ทับหลังสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรอยู่ภายในซุ้มเหนือหน้าการซึ่งยึดท่อนพวงมาลัยที่สลักเป็นลายใบไม้ประกอบอยู่สองข้าง ที่ท่อนพวงมาลัยนั้นยังมีพวงอุบะแบ่งอยู่ที่เลี้ยว ส่วนยอดของทับหลังสลักเป็นรูปสัตว์เรียงเป็นแนวเช่น ช้างกระรอกหมู ลิงและวัว เหนือแนวนี้ขึ้นไปยังสลักเป็นรูปสัตว์อีกแนวหนึ่งเช่น ห่าน จระเข้ ม้า และลิง การที่พบทับหลังสลักเป็นรูปพระอินทร์อยู่ทางทิศใต้นี้ นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะเหตุว่าพระอินทร์เป็นเทพผู้รักษาทางด้านทิศตะวันออก และโดยปกติมักจะพบการสลักและติดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเท่านั้น สันนิษฐานว่าปราสาทบ้านพลวงอาจมีการเคารพนับถือพระอินทร์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้าฝน และเป็นเทพที่รักษาทิศตะวันออกเป็นพิเศษ ที่หน้าบันทางด้านทิศใต้ สลักเป็นรูปเทวดานั่งชันเข่าอยู่เหนือหน้าการท่ามกลางลวดลายพันพฤกษา ส่วนทางด้านขวามือของประตูหลอก สลักเป็นรูปทวารบาลยืนถือกระบองอยู่ภายในซุ้ม และรูปเทพธิดายืนอยู่ภายในซุ้ม ผนังปราสาททางด้านทิศตะวันตกไม่พบลวดลายรูปใดๆ พบเพียงพื้นผิวของหินทรายที่มีร่องรอยการร่างหรือโกลนลวดลายเอาไว้ ผนังปราสาททางด้านทิศเหนือ ทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังปราบนาคกาลิยะหกเศียร ภายในซุ้มสองข้างของซุ้มมีลายท่อนพวงมาลัยและลายใบไม้ ท่อนพวงมาลัยทั้งสองข้างมีร่องรอยการแบ่งที่เลี้ยวของพวงอุบะ ที่หน้าบันเหนือทับหลังสลักเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเศียรเดียว หันหน้าไปทางทิศตะวันออกภายในซุ้มเหนือหน้าการท่ามกลางลวดลายพันพฤกษา ปราสาทบ้านพลวง สร้างขึ้นตามรูปแบบศิลปกรรมเขมรโบราณตรงกับศิลปะสมัยคลังต่อเนื่องถึงสมัยป่าปวนในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงต้นพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดหรือเมื่อราว หนึ่งพัน ปีเศษมาแล้ว ซึ่งสามารถศึกษาและกำหนดอายุได้จากลวดลาย และลักษณะของทับหลังที่มีส่วนท่อนพวงมาลัย มีอุบะมาแบ่งเลี้ยว และลวดลายที่ประดับตกแต่งตามส่วนต่างๆของปราสาท ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของศิลปกรรมเขมรในช่วงระยะเวลาดังกล่าว กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทบ้านพลวง ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ห้าสิบสองตอนที่เจ็ดสิบห้า วันที่แปดมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบแปด มีเนื้อที่ ห้า ไร่ สาม งาน ยี่สิบสาม ตารางวา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กรมศิลปากร ร่วมกับนายซินเดรส อาร์แวน นักวิชาการชาวอเมริกา ได้ขุดแต่งและศึกษาบูรณะปราสาทบ้านพลวง ด้วยวิธีอนัสติโลซิส คือรื้อถอนหินของปราสาทจนถึงฐานราก แล้วนำหินส่วนต่างๆ ทั้งหมดมาเรียงประกอบขึ้นใหม่ดังเดิม ส่วนยอดของปราสาทไม่พบชิ้นส่วนที่ครบถ้วน มีผู้รู้สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะการก่อสร้างยังไม่เสร็จสิ้น หรือว่าสร้างเสร็จแล้วแต่ส่วนยอดใช้วัสดุที่ไม่ใช่หินทรายหรือศิลาแลง เช่น อิฐหรือไม้ ทำให้พังทลายจนหมดสิ้น หรือว่าสร้างเสร็จแล้วและใช้หินทรายในการก่อสร้าง แต่ภายหลังเกิดการพังทลายของปราสาท และมีการเคลื่อนย้ายหินที่ตกหล่นออกไปจากพื้นที่ เพื่อใช้ประโยชน์ด้านอื่น เมื่อไม่สามารถหาชิ้นส่วนมาประกอบเป็นส่วนยอดของปราสาทได้ จึงเปิดโล่งไว้ดังที่เห็นในปัจจุบัน ขอขอบคุณสำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครราชสีมา ปราสาทบ้านพลวง เปิดให้ชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบแปดนาฬิกา ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ สำหรับชาวไทยค่าเข้าชม สิบ บาท ส่วนชาวต่างชาติ ห้าสิบ บาท